สบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องมืดสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้นพิเศษเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้จะมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน้าบุญธรรมอ้ายหลังได้ฝากเงินมาให้เป็นจำนวนหาร้อยดอลลาร์ขอขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ทานอนุม,มันคนยืนกับเจ็ดแดดของใครนนี้เด้อให้ประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องกาเฟินจะฝากมาให้บอกกาแบ่งให้บักกุ้งหนึ่งร้อยแล้วก็น้องสาวหนึ่งร้อย ดีโด100แล้วก็น้องโอดี100แล้วก็น้องตีโน100้อสื่อชาวพน้องก็ค่ายคือกันพี่น้องกาอ่านหน้าทีดได้เบิ่งนนอกคลิปที่ว่าบากุ้งไปใส่บ็ดกบก็มีเด็กน้อยสองไอ้น้องพี่น้องนั่นแหละคือเพือพ่อนผ่ามาให้สองคนน่นแหละพี่น้องก็มีอีกน้องหลาพูนหนึ่งเดี๋ยวถจะไปเบิ่งเลยพีน่น้องก็สิไปยายเงินให้เพื่อนแต่ว่าตอนนี้นเพื่อนยังบู้ฮู้พี่น้องบากุ้งหลักมาถ่ายอยู่หลังบ้านเหอนกอนเดี๋ยวจะเอาเงินไปให้เพื่อนจะไหน ก็เพิ่นสีดีใจเลยนะพี่น้องก็ไปเพื่อนกันเลยพี่น้องเพี่น้องตอนนี้กับบากุ้งอยู่หลังบ้านเพื่อนด้วยพี่น้องมาถ่ายอยู่หลังบ้านแล้วฉีไปหาเพื่อนทางหนาพี่น้องกับเพื่อนยังบูฮู้ดอกว่าเพื่อนได้เงินเห็นนะแต่ฉีไปหาเพื่อนจะฉีดเพื่อนเห็ดยังกันอยู่เลยเด้๋ยนี้เห็ดอีช้างอยู่เด้ทางนี้เดี๋ยวเรเป็นตะโเถ่า เขาใช้เด็กน่อยไปใส่มันเลยใช้จะใส่มดเลยทีมงานจับกบพี่น้องไปใส่เบ็ดอีบ้างมันนี่ไปดิจะไปดีหรล่ะใช้น้องล่าดิเอิญน้องล่ามาดูเอิญคนมาดู ละละมากับน้องสาวพี่นอ้องมาเฮนทีมงานกันนี้นนการมีข่าวดีเลยพี่นอ้องมามามารวมตัวกันได้ชิบอกวัดเดียวนี่มีข่าวดีได้หู้แล้วบ่อาวสบายดีดละสบายดีครับลูกีรอสบายดีอ๋อตกใจเลยอ้าวสบายดีลูนี่นี่คือแม่น้องกินนอ ลูกสาวลาอันนี้ลูกสาวลาเด้พี่น้องยังอ้ไอ้กล้องอยู่เด้อพี่น้องเด้อบายเด้อบายเด็กเดี๋ได้ในคนหายกินหมาเนี่ยเด้กพี่น้องสุดนะกะพื้นนี่แหละพาไปได้กบสี่ห้าโตอะไรไม่หน่อยกินอยู่ในเทียงนาแต่รอบนี้จักเพื้นสช้ผ้าไปใส่แหละอันนี้คือพ่อของน้องจีโน่อันนี้ลานทรายสบายดีหรือล่ะสบายดีเนาะทุ่ยญาะเนาติล่ะทุ่ยญาติ เออสบายดีใช้ดียัง <laughs> คือในอ้ายพี่น้องอ้ามีข่าวดีมาร่วมตัวก็ได้เดชิบอกรอบเดียวเลยนี่สบายดีพร้อมเพียงยังไงเดชิพี่น้องสบายดีรอบสองพี่น้องสบายดีพ้อกัน,อ,กนอันนี้ก็คือพระเทและแกลนาบานนสาวพี่น้องอันนี้ก็คือทีอมงานน,น้อยเด็กน้อยนะครตอนไปจับกบสุดนั่นเลยพี่น้อง นานยชิ่อในเบิร์กน้อกินเนาะก็เลยมีมีคนใหญ่ใจดีคนเบิร์กตอนคลิปไปจับกบนั่นคนเห็นดีโนกับดีโนก็เลยเพิ่นนยังมาซื่งสตาร์เพิ่นหักแพงก็เลยเพิ่อนให้บระตูนส่งพูไปให้เพิ่นเพิ่นเพื่นเอ็นพูดเป็นยังไงกันเพิ่นหักแพงเพิ่อนดีโน่เพิ่นเลยอยากอุปถัมคำสู้พี่น้องอยากเพิ่นเลยฝากเงินมาเป็นขาซื้อจุดเขาเฮี้ยแหละจุดเขาเฮี้ยเป็นเครื่องอุปกรณ์อะไรเนาะ พอเวลายใหญ่ฮานเดี๋ยวพี่น้องเงินบักกุ้งก็ไปเอาแล้วเพิ่นผากมาทางมันนี่แคมพี่น้องคันละหนึ่งร้อยเหรียญพี่น้องหนึ่งร้อยดอลลาร์เลยพี่น้องเป็นเงินกีบรด้วยพี่น้องเพราะว่าถ้าเป็นเงินดอลลาร์ยี่บ้านทำมันใช้ยากเนาะก็เลยเป็นเงินกีบร์นะพี่น้องแลกในธนาคารมาเลยพี่น้องคันหนึ่งร้อยเหรียญแล้วก็สิย้ายให้เลยพี่น้องหมดเลยเอ๊ะ ใหญ่ใหญ่เนอนกงงมงงมดีเด้อเอาเริ่มจากน้องลาเลยอะตุยาลูกลาตุยอตุน้องยาตุยยองงันไปตุ่ยน้องตุย้ง้าตุ่ยงงตุ่ยนงม่งนี่งอเา่้ของน้องมากนะนั่งใ้าดีขนมนมานี่ของน้องตินก้งลาด้อ นี่เป็นของน้องสาวลระกาอีกร้อยหนึ่งกับเป็นของบอกกุ้งเอาขอบขอบคุณปัญญาเจดีด้ันรู้าไหมตวยยางมาลูกขอบคุณเยอะขอให้ทานตายมันคนยืนเด้อความเจ็บไปได้ของใครยังมีเด้อเติดย่งกัให้ประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องให้นาทีการงานกัก้าวหน้าไปเรื่อยๆเติดย่งกับตามนะให้ประสบผลสำเร็จ ให้พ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 ่ให้พให้พนูแให้รีไม่ให้เปรายกจะนใ้นเจ้าเ้หน่นเจ้าอหลงนอารยริู้เรื่องเปกใอริ่นให้เริ่น่าก้าเด้อเริ่นก่อาบายบายบายอยเอย่าจะยอะร่้นี่ยมานงขอบคุณเนดีด้อขอบใจเป็นด้วเอาพอพน้ ขอบใจผู้ใหญ่คดีเดอ้อคอยมีความสุขก่อนเจริญเดอ้อกา็น้องสาวเราพอดีเป็นข้าน้ำมันรถดยางเฮียนแล้วก็บขับบื้มขับมิดคาสโตล้วก็ชุดเขาเฮียนเพราะว่าปีนี้ยังไม่ทันสุดสุดและะ <c oughs> ้วเนาะพอดีได้ชุดใหม่ด้วยน้องก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อเบากุ้งกับบุ้มยังให้มีแต่คำเมยพ่อนั่นแหละให้ทานอาหายอยู่มันคนยืนสุดๆไปทำคอยอย่างนีน <c oughs> เ้เนาะหลยใงเรื่องนั่นแหละให้ประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องนะ พี่น้องตอนนี้กับบกุ้งก็ได้แบ่งเงินให้แล้วตามจํานวนเด้อให้ครบทุกบาททุกสตางค์เด้อตามจํานวนที่เผนผากมาคนละหนึ่งร้อยเหรียญพี่น้องก็ให้ไปเมดแล้วบกุ้งก็ได้หนึ่งร้อยเหรียญละกันน้องสาวก็1หนึ่งร้อยเหรียญทีมงานเท่าที่ไปสซเบดกบมันนั้นได้หมดพี่น้องลวก็เพิ่มเติมมาคือน้องหลาน้องหลาติโน่นะพี่น้องกับพอดีเป็นขา ใส่จ่ายในเฮือนนั่นแหละพี่น้อ,กนนองก็เป็นขาซื้อสุดเขาเฮี้ยนล้วก็เป็นซื้อมิกซื้อซออะไรเพรนองราคาใส่จ่ายรวมๆในเฮือนนั่นแหละพี่น้องกัได้ไปแล้ว, <c oughs> ลว <c oughs> อันนี้ก็คือเฮือนเพิ่นพี่น้นองกับสุดหนาเด้่ส่วนกันไว้แล้วว่าสุดหนาที่ไปใส่เป็ดป้าเพราะว่าผนตกอันนี้เขาจะใส่เป็ดกบนะคือว่าคลิปก่อนเข้าไปเลยพี่น้องเนาะอันนี้จะไปใส่เป็ดป้าแต่ก็ต้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนกับพี่น้องว่าช่วงนี้ฝนมันตกไปก็ได้อยู่แต่ว่ายันฝนตกห้ามจะเป็นไข่พี่นอนอย่าบ่สบาย พอไปใส่เบ็ดกุบสุดก่อนนะผลตกห้าพี่น้องบะกุ้งกับบะสบายไปน้ำป็นไข่ไปเลยแล้วก็เลยเบื้องผ้าเบื้องผลมีโอกาสถ้าว่าผลบะตกท้องพามแจมสายกิจไปหาสายเบ็ดปลาส่วนกับเ้็กน้องไปแล้วส่วนกับทีมงานไปแล้วสองคนในน้องนี่พวต้องห่วงเลยพี่น้องบุตรตาส่วนไปเลย <c oughs> คือเพิ่นดุเพิ่นขยันอยู่แล้วนะการลูกล้านนี่แหละพี่น้องลูกล้านใน,น,นห่องในอะไรหักแพงกันพี่น้องยังบะครบเลย ไก่หลายเลยเพื่อน้องเพณ่เรียกเป็ดเรียกไก่เหรอขนเอะเพื่อน้องพากันแลน์ลินนี่กรอถึอเลยเพื่อน้องทางนะทีมงานท่าตอนนี้กาเริ่มขำเลยเพื่อน้อง ตัเวเองก็เริ่มตกริ้นแหละเสียงกระดังกึงถึงอยู่จีโนวันนี้มานี่ก่อน,อน <c oughs> จีโนน่นอาจจะถามไปใช้สุวนนาไปใช้เหรอปไปใช้ใช้เป็ดยังปลาหรือกบเป็ดเป็ดปลาเนาะเดี๋ยวพังเบิ้งครับถ้าว่ารผุนบนตกไปเนทะ่เนาะไปนอนผุน<อ>นอนบอกบนนอนแล้วเนาะไปกินข้าวแรงแก็มาเนาะคือเก่าเหรอ ได้เงินจะไปยังล่ะเงินอาไปยังชื่อเครื่องเขาเฮียนบอืซอมิกซิซอเนาะชุดงามๆใส่เลยแต่งตัวหล่อๆแล้วไปเฮียนไก่ไปรจิโน่ไงโอ้ไก่จับบอสดีดูนะจ๊ะมาลา เล้เงินเอาไปให้นังเจ้าซื้อ,อยังซื้อสุดหล,ล่อป่าหรือซื้อ,อยังซื้อเครื่องนางเฮียนโอ้เจ๊ส่งไข่ยาวโอ้โอแต่งหล่อแล้วเป็นเฮียนอย่เนาะเสียมีละโอ้พอดีพอดีซื้อซื้อแต่ส่งโอเคเลยพี <laughs> ยกกน่น้องหัวเกันเพียน้องหายกับน้อง คนนะเ<อ>นละแกงน้องแกงกันก็นเป็นพี่น้องเอ้ยยิวานห้องเพลงเห็นแล้วน่าจะเพลงไหม่าได้ใช้ห้องเพลงแอร์พังไหมอันนั้นจีโน่มาห้องเพลงนู่หลับเป็นบห้องเพลงอายพี่น้องเอ้ยบะกาศห้องเพลง พี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศทีอ่อบอุ่นเลย,เยน้องเด้อให้เก็บภาพความช่วงจับนี้ไว้พี่น้องกับผู้ใหญ่ใจดีอะไรกัทางเด็กๆนั่นพีน่น,น้องเรียกว่าเป็นครอบอบอุ่นอีกอย่างหนึ่งเป็นความสุขทางใจพปปี่น้องบางครูจะเป็นคนกลางเป็นสะพานบุญให้เพิ่นนั่นแหละฮักสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อทางบางคูหลักกาทุกๆคนพี่น้อง คลิปใหม่คามใหม่ตอนหม่พ่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เยอพ่น้องเด้อสบายดีพื่น้องขอบใจยไร้ไ้ไรเราไ